ผู้ชมครับตรงนี้คือนาข้าวเนาะ
ครับ
คือถ้าเสร็จข้าวปุ๊บเนี่ยคุณครูก็จะขยายหลักเนี่ย
ครับล้อครับผม
ไปปักที่นู่นนะผู้ชมครับเนาะที่เป็นเสา
ครับนี่นี่อันนี้เป็นเสาเห็นไหมรอยล้มๆเนี่ยรอยล้มๆเนี่ยปักเนี่ยครับเห็นไหมครับเสาที่ผมทำไว้
อ๋อ เนี่ยผู้ชมครับอันนี้คือเสาที่ล้มเนาะ
นี่ ครับ
อ๋อแสดงว่าเราก็จะขยับไปเรื่อยๆโอ
คอนกรีต ครับขยับเรื่อยๆค้รับ
อ๋อ
อันที่หนึ่งสองเวลาให้อาหารครับปุ๊บจะไม่พยายามจะเดินเดินอ้อมหลังเขา
เพราะว่า
เพราะว่าวัวเนี่ยสัญชาตญาณของเขาปั๊บป้องกันตัวเองแล้วเขาจะดีด
อ๋อ
ฉะนั้นเวลาจะเข้าหลังข้างหลังกันปุ๊บต้องทำเสียงให้เขารู้ตัวผมพยายามเวลาให้อาหารแล้วเนี่ยผมจะไม่เข้าไปอยู่ในคอก ความรู้จักเขาก่อนว่านิสัยเขาเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ
เราทำความรู้จักกับวัวก่อน
ครับใช่
ทำไมถึงว่างั้นคุณครู
ก็คือวัวเนี่ยถามว่าวัวมันเป็นสัตว์สัตว์สัตว์ประเภทหนึ่งมันก็มีอารมณ์เนาะ
ครับผม
มีอารมณ์ดุอารมณ์ที่เขาแบบอยากเล่นกับเราอะไรเนี่ย
อ
ดังนั้นืความความรู้จักเขาไอ้ตัวนี้นิสัยเขาเป็นแบบไหน
ม อ๋อ
แล้วบางตัวนี่ไม่อยากให้เราอยู่ใกล้
ครับผม
บางตัวนี่จับได้หมดเลย
ครับผม
นะครับหรือไม่บางตัวเนี่ยมันชอบมาหยอก
อืม
คำว่าวัวหยอกเนี่ยถามว่าเป็นสัตว์ใหญ่ เกิดมันมันชนจุดสำคัญเราเนี่ยปั๊บเราก็สามารถมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเสียชีวิตได้เนาะที่หลายคนที่ว่าประมาท
ฮ่า เรียบร้อยเลย ครับผม
แต่ในการเลี้ยงสัตว์เนี่ยผมพยายามเวลาให้อาหารแล้วเนี่ยผมจะไม่เข้าไปอยู่ในคอก
อ๋อ อ๋อ
อันที่หนึ่งสองเวลาให้อาหารครับปุ๊บ จะไม่พยายามจะเดินเดินอ้อมหลังเขา
เพราะว่า
เพราะว่าวัวเนี่ยสัญชาตญาณของเขาปั๊บป้องกันตัวเองแล้วเขาจะดีด
อ๋อ
ฉะนั้นเวลาจะเข้าหลังข้างหลังกันปุ๊บต้องทำเสียงให้เขารู้ตัวก่อน
ก็คือถ้าเกิดว่าจะเข้าไปหาวัวต้องส่งเสียง
ครับ ครับส่งเสียงก่อน
มอมออย่างนี้เนาะ
ครับส่งเสียงก่อนอย่าเดินไปเงียบๆครับเขาเขาสะดุ้งเขาดีดเลย
อืม อืม
นะครับ
โอ้ผู้ชมครับอันนี้เป็นประสบการณ์เนาะ
<laughs> ครับใช่ครับ
บางทีเราไม่ได้คิดอย่างนี้เนาะ
ครับครับต้องต้องระวัง
วันนี้เดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปเลย
ครับต้องระวัง
พอเจอวัวดีก็ให้อ๋อ
ใช่ครับ
คือวัวเนี่ยมันรู้จักเจ้าของอยู่แล้วเนาะมันไม่ทำร้ายอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเราไปแบบไม่ได้แจ้งไม่ได้กล่าวเนาะมันก็ตกใจได้เนาะ
ครับผม ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
ขนาดเราเจอเพื่อนมาแบบ จะตกใจเลยเนาะอ่าใช่ครับ
ใช่วัวยังสะดุ้งเลยคือปฏิกิริยาครับรีเฟก
มันเป็นเอฟเฟกต์อยู่แล้วผู้ชมครับโอ้เยี่ยมเลยข้อคิดนี้นะผู้ชมครับอืม
ครับ ครับต้องต้องระวัง ระวังตัวให้มากที่สุด
ครับผม
นะครับบางทีเราก้มๆให้อาหารเนี่ยถ้ามีอะไรป้องกันบางทีเขาหยอกกันเขาก็ดกหัวขึ้นมาเขาโดนก็เจ็บอีกครับ
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ เดี๋ยวมาชนเราเนาะต้องระวังทุกฝีก้าวเนาะ
ฉะนั้นต้องระวัง ครับใช่ฮะใช่
อืมโอเคครับผู้ชมครับ
ธรรมชาติของเขานะครับนะเขา เอ่อเขาก็จะมีเขามีการออกกำลังกายบ้างนะครับสังเกตดูที่วัวที่จะมีโรคมีอะไรเนี่ย ก็คือเขาไม่ออกกำลังกายเหมือนคนเราอะ
ครับผม
ถ้าเขาได้ขยับร่างกายบ้างอะไรบ้างครับเขาก็แข็งแรง
อืมผู้ชม
นะครับสุขภาพเขาดี
ผู้ชมครับก็คือวัวถ้าขังคอกนี่มันมันไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ
ใช่สุขภาพจิตเขาก็ไม่ดีนะว่า
แสดงว่าคนที่จะเลี้ยงวัวนี่
ครับ ครับต้องมีพื้นที่
จะต้องมีมีพื้นที่เหมือนคุณครูเนาะ
ครับ
คุณครูก็ล้อมล้อมลวดนะผู้ชมครับแล้วก็ปล่อยให้วัวได้เดินออกกำลังกายเนาะ
ครับ ครับ ครับ
มันไม่ได้มีหญ้าหรอกเนาะแต่ว่าวัวมันได้เดิน
ครับไม่ได้มีหญ้า ครับ
สำคัญเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมอันนี้ไปเจอที่ไหนมาหรือเปล่าครับหรือว่าไง
คือ ส่วนใหญ่ผมสังเกตในเวลาเขาทำคอกทำอะไรเพื่อเขาจะมีพื้นที่ด้านหลังเพื่อให้วัวเดินสำหรับคนที่มีพื้นที่นะครับ
ครับผม
ผมก็เลย มันก็ต้องมีอ่ะก็ต้องแบ่งไว้แบบนี้ครับไว้เขาเวลาเขาออกมาหนึ่งก็โดนแดดบ้างเนาะ
อืม ครับผม ครับผม
โดนแดดคือว่า ประโยชน์ของแดดก็มีอยู่แล้วแหละ
ครับผม
นะครับให้เขาโดนแดดบ้างอะไรบ้างให้เราหยอกล้อกัน
อืม
นะครับส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้ขังเขา
อ๋อ อ๋อแต่ว่าวัวนี่ก็คือเดินเข้าเดินออกได้ตลอดเลย
ครับอยู่บริเวณตรงนี้ครับ
อืม
แล้วตรงนี้ก็พอสักพักหนึ่งผมก็จะจะเอาลวดหนามออกมาขยับให้เขาเดินกินบริเวณนี้อีก
อ๋
ครับอันนี้คือให้หญ้าเขาให้หญ้ามันขึ้นก่อน
อ ผู้ชม อ๋อผู้ชมครับเออ
ครับ ครับ
ผู้ชมครับขวามือนี่คือคอกวัวเนาะล้อมลวด
ครับผม ครับ
พอหญ้าตรงนี้โตปั๊บ
ครับ
คุณครูก็จะขยับ
มาขยับลวดมาไว้ริมๆนี้ ครับแล้วก็ให้เขาออกมากินมาเล็มครับ
อ๋อ คือเราไม่ต้องเกี่ยวให้เขา
ไม่ไม่ครับเล็มไม่เกี่ยว <laughs> นี่แหละครับผมก็เลยทุ่นหน่อยทางนู้นเหมือนกัน
อ๋อ โอ้ผู้ชมครับโอ้เยี่ยม เยี่ยมเลยผู้ชมครับอ๋อ
ครับทางนู้นเหมือนกันครับ
เนี่ยผู้ชมครับโอ้ยที่เด็ดอยู่ตรงนี้ผู้ชมครับ
ครับ ครับ
คือคอกวัวตรงนี้ขยับได้
ครับขยับได้ครับผมไม่ได้ผมไม่ได้ตายตัวแล้วขยับได้ครับ
อ่า ครับผมอ่าผู้ชมครับตอนนี้หญ้าตอนนี้งอกแล้วเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวคุณครูก็จะขยับ ลวดมา
ครับ ครับเนี่ยบริเวณผมทำทำหลักไว้นะ
อ๋อหลักนี้เนาะให้วัวมากินถึงหลักนี้
ครับ ครับ
แล้วหญ้านี้ก็โตพอดี
ครับผม
อ๋อ
นี่มันสามารถหักไปนู้นได้เลยครับ
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับอืมนู่นเลยใช่ไหมครับ
ไปนู้นก็ได้อีกทางนู้นก็ได้อีกครับ ครับผม
อ๋อ
อันนี้ที่เก็บฟาง
อันนี้คือเราไม่ได้เกี่ยวหญ้าให้วัว
<laughs> ไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับ
ให้มันเดินกินธรรมชาติเลย
ครับที่ว่าผมขังไว้คือช่วงนี้ผมตัดหญ้าเนาะมัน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 เอ่อช่วงหนึ่งแล้วแหละ
ครับผม
นะครับตอนนี้พอมันโตขึ้นประมาณสัก เกือบศอกผมก็จะปล่อยมา
อ
ปล่อยืเขาได้เดินแทะเล็ม
ม ครับผมโอ้
เขาได้ดึงหญ้าบ้างอะไรบ้างครับเขามีความสุขของเขา
ครับผมอ๋อโอเคครับผู้ชมครับ แสดงว่าหญ้าที่นี่ผู้ชมครับ
รอ
ที่อยู่ตามพื้นตามอะไรเนี่ยก็คืออาหารของวัวเลย
ครับ อาหารของวัว
เดี๋ยวสักพักเราก็จะขยับขยับเนาะ
ครับ
อ๋อนั่นผู้ชม สังเกตว่าจะมียูคาปักหลักไว้ตลอดเลยเนาะ
ครับใช่ให้ผมปักไว้
อ๋อ แสดงว่าทุกพื้นที่ทุกตารางเมตรเป็นอาหารให้วัว
ครับ ครับผม
โดยที่เราไม่ต้องเกี่ยวให้วัวได้เดินแทะเล็ม
ครับ ครับ
วัวผู้ชมครับ แนวคิดดีมากเลย นี่เป็นการจัดการที่ดีนะผู้ชมครับส่วนมากเรา ตั้งหน้าตั้งตาเกี่ยวหญ้าให้วัวอย่างเดียวนะแต่เราลืมไปว่าเรามีพื้นที่นะครับเราควรที่จะทำอย่างนี้เนาะ
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าเนี่ย แต่ว่าวัวก็ข้ามไปนี้ได้ด้วยเหมือนกันเนี่ย
คือคือจะออกทางนู้นได้ครับเข้าข้ามนี้ได้ผมสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลยครับตอนนี้คือตอนนี้ผมไม่ได้ปล่อยไฟตัวนี้แหละ
อ๋อ
คือปล่อยให้หญ้าเขานั้นก่อน
ครับผม
พอผมจะมาปล่อยไฟผมก็ต้องเอาหญ้าต้องเอาตัดหญ้าตรงนี้ออกนิดหนึ่งเพื่อกันช็อต
อ๋อ ครับผม
นะครับแล้วก็เปิดให้เขาเข้าไปข้างใน
อ๋อแสดงว่าพื้นที่ทุกพื้นที่ก็คือเป็นพื้นที่ให้กินหญ้าได้เลย
ครับเปิดเป็นล็อกเป็นล็อกให้ ครับ ครับผม
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
เห็นไหมฮะ
ผู้ชมครับตรงนี้คือนาข้าวเนาะ
ครับ
คือถ้าเสร็จข้าวปุ๊บเนี่ยคุณครูก็จะขยายหลักเนี่ย
ครับล้อมครับผม
ไปปักที่นู่นนะผู้ชมครับเนาะที่เป็นเสา
ครับนี่นี่อันนี้เป็นเสาเห็นไหมรอยล้มๆเนี่ยรอยล้มๆเนี่ยปักเนี่ยครับเห็นไหมครับเสาที่ผมทำไว้
อ๋อ เนี่ยผู้ชมครับอันนี้คือเสาที่ล้มเนาะ
นี่ ครับ
อ๋อ แสดงว่าเราก็จะขยับไปเรื่อยๆโอ
มันผูก ครับขยับเรื่อยๆค้รับ
โอเคครับผู้ชมครับ
ขยับเรื่อยๆเป็นล็อกเป็นอะไรบางทีเราก็พอหน้าข้าวหมดเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาเหนื่อยแบบตัดหญ้าก็คือให้เขากินเป็นล็อก
อ่า ครับผม
พอกินล็อกเด็กปุ๊บเราก็กั้นล็อกนี้ไว้ให้เขากินอีกล็อกหนึ่ง
ให้มันโต
ครับพอที่โตก็หมุนเวียน
อ๋อ
ครับหมุนเวียนมากินอีกล็อก
โอเคครับผู้ชมครับ
นี่คือมันต้องบริหาร
การจัดการดีมากเลย
ครับ
อ๋อนะผู้ชมครับคุณครูเคยมีวัวตายที่คอก
ครับใช่ฮะ
เป็นเป็นอะไรครับคุณครู
เขากินพวกพลาสติกพวกเชือกนะครับที่ไม่สามารถย่อยสลายได้
อ๋อ
มันอย่างว่าเนาะหมอมาแต่ละครั้งมาค่าใช้จ่ายมันสูงนะก็เลยก็เรียนรู้จัก
ครับผม
YouTube บ้างถาม
อืม
สารสัตวแพทย์บ้างที่รู้จักกัน
ครับผมแล้วเขาแนะนำยังไงบ้างคุณครู
ครับแนะนำคือถ้า วัวไม่มีแรงไม่นะลองให้น้ำเกลือดูพวก เกลือแร่นะครับเกลือแร่อันนี้การให้น้ำเกลือเนี่ยเขาบอกว่าการให้น้ำเกลือที่จะให้สู่หัวใจสู่ร่างกายเขาเร็วที่สุดก็คือต้องให้ที่เส้นเลือดดำครับซึ่งเส้นเลือดดำถ้าครับ
ครับผม ให้ที่เส้นเลือดดำเส้นเลือดดำของวัว อยู่ตรงไหนครับ
ถ้าถ้าดูที่หูเนี่ยอันนี้อาจจะเล็กเขาบอกว่าให้ให้มือ ให้มือบีบดูนะครับเขาอยู่ตรงนี้เขาจะมีถ้าบีบดูปั๊บถ้ามันปูด นะครับถ้ามันปูดเอ่อด้านล่างอาจจะว่านั่นเป็นเส้นเส้นเลือดดำ
อืม ครับผม
แต่ถ้าเห็นได้ชัดเลยตรงตรงตรงคอเนี่ยครับ ตรงคอเขาจะมีตรงข้างหลอดอาหารเนี่ยเขาจะมีใหญ่หน่อยเนี่ยตัวเนี้ยครับตรงเนี้ยพอเราจับปั๊บมันจะพองเลย
อ๋อ แป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับ
เนี่ยครับมันจะพองมันจะโป่งขึ้นเลยฮะ
อ๋อ
เนี่ยตรงเนี้ยครับเส้นเลือดดำครับ
อ๋อนี่คือเส้นเลือดเส้นเลือดดำ
ครับผม
ที่คอ
ครับ
อ
ส่วนใหืญ่เส้นเลือดแดงเขาจะอยู่อยู่อยู่ลึก
ม อยู่ลึก
ครับแล้วก็ไม่มีปัญหาก็คือจะเห็นเส้นเลือดดำนี่แหละครับ
เส้นเลือดดำก็แทงได้เหมือนกัน
เราเราเราแทงเส้นเลือดดำเนี่ยครับ
อย่างเดียวเลยอ๋อโอเคครับผู้ชมครับ
ครับให้น้ำเกลือ ครับพวกฉีดยาพวกบำรุงพวกอะไรก็เราก็ฉีดเข้าตรงนี้
อ่ะ
ครับบริเวณกล้ามเนื้อสามเหลี่ยมเขาแล้วก็ตรงตรงก้นเนี่ย ครับก็เริ่มต้นก็คือการเลี้ยงวัวครั้งแรกคือคือเราไม่ต้องไปซื้อมาหลายๆตัวนะครับก็ซื้อมาสักสองตัวสามตัวเพื่อดูพฤติกรรมเขา นะครับพฤติกรรมเขาว่าเป็นยังไงเขากินอาหารแบบไหน
อืม ครับผม
นะครับเวลาอยู่กับเราเนี่ยเวลาปกติเขาเป็นเอ่อลักษณะ บุคลิกเขาเป็นแบบไหนถ้าเขาเจ็บป่วยเขาจะเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆแต่ครับแต่บอกตรงๆว่าการเลี้ยงวัวเนี่ยก็คือ
อ๋อ ซื้อมาฝึก
เป็นภาระ เป็นภาระนิดนึง
ครับผม
คำว่าภาระเนี่ยคือมันเราต้องมารับผิดชอบ
อื
อ่า
ม
ต้องต้องต้องไม่ทิ้งเขา
ครับผม
นะครับก็มีแล้วก็แต่ว่าก็ถึงบอกถึงบอกอะพอเป็นภาระปั๊บผมก็เลยต้องหาวิธีการ
แก้แก้ภาระ
แบบนั้นแก้แก้ภาระนะครับเพื่อให้มัน เอ่อภาระเราเนี่ยมัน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 น้อยลง
<laughs> ครับผม
นะครับ
อืม
ถามว่าเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงยากไหมผมว่ามันมันไม่ยากกับเหมือนสัตว์อื่นนะเลี้ยงวัว
ครับผม
นะครับทางที่ดีที่สุดคือหนึ่งก็คือเกี่ยวกับสุขาภิบาลนะเนี่ยคืออยากจะพยายามอย่าให้เขามีแมลงอย่าให้มียุง
ครับผม ครับผม อืม
นะครับแต่ช่วงนี้เป็นหน้าฝนก็มันก็ยากหน่อย
ครับผม
นะครับก็ยากหน่อยแต่ว่าดูแล้วของผมนะของผมนะดีหน่อยหนึ่งมันไม่อย่างว่ามันไม่เคยเป็นโรค
ครับผม
นะครับก็คือว่าเราก็ พยายามดูเขานะครับ
ครับผม
พยายามดูเขาพยายามสังเกตอาการเขา วัวที่เคยร่าเริง อยู่ๆทำไมเขานิ่งๆเออบุบุคลิกเขาเปลี่ยนไปเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าเขาป่วยแล้ว
ครับผม
นะครับฉะนั้นก็พยายามนะครับให้ดีที่สุดก็คือ ทุกวันนี้ช่องทางเนี่ยมันดูได้หลายช่องทางเนาะแล้วก็สามารถหาความรู้จาก
ครับ อืม
เน็ตบ้างจากผู้รู้บ้างนะครับ
ครับผม
ก็ดูนะครับว่าแบบนี้ครับอีกอย่างหนึ่งมันถือว่าเราพักผ่อนด้วย
อืมเป็นการ
ได้ออกกำลังกายด้วย
<laughs> โอเคครับ
นะครับจากที่เราอยู่โรงเรียนแบบนี้ดูแลเด็กเราก็ดูแลเด็กที่โรงเรียนเนาะพอมาปั๊บถือว่าเราได้ออกกำลังกาย
ครับผม
นะครับได้พักผ่อนได้รีแลกซ์ได้อะไรเนี่ยื
อ ม
นะครับอีกอย่างเราเป็น
ความสุข
อาชีพเสริมเราไปด้วย
อ่า
มีความสุขด้วย
ครับผม
นะครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ก็ครับก็ฝากไว้นะครับผม
โอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชม
ครับ
เจอกันคอกหน้าครับ สวัสดีครับ